สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้เราจะมาทำการ Renovate พื้นที่นะคะทุกคน ซึ่งในสวนของเรานี้ฝนตกชุกมากทำให้เดินในสวนลำบากมากเลย เพราะว่าเราขุดแปลงนะคะ แล้วแฉะพื้นที่แฉะ เป็นบริเวณที่เราขุดแปลงแล้วก็ทำสวนนะคะ เราก็เลยต้องมาทำการรื้อถอน แล้วก็จะวางโครงใหม่นะคะทุกคน จะทำแปลงขึ้นมาใหม่ให้เดินง่าย แล้วก็จะได้ปูเป็นอิฐ อ่า เป็นหินนะคะ เป็น เป็นหินแทนนะคะทุกคน เราซื้อเป็นหินคลุกมาด้วยนะคะทุกคน ซื้อผิดจริงๆจะซื้อหินล้วน แต่ว่าด้วยความที่เราไม่มีความรู้เรื่องหินว่าหินมีหลายชนิดนะคะ เราก็เลยสั่งร้านมาค่ะ เป็นหินคลุก ได้คลุกสมใจค่ะทุกคน มีหินกับขี้ดินนะคะ ผสมกันมา โอ้ย เป็นเรื่องหัวจะปวด ก็เลยต้องเอามาใช้ก่อนค่ะ คืนก็ไม่ได้ เพราะว่าเขาเทลงมาในพื้นที่เราแล้วนะคะ ก็เลยเอามาทำตรงนี้เลยค่ะ วันนี้ก็เลยทำการรื้อก่อน แปลงที่ทำตรงโซนนี้ก็คือจะรื้อออกหมดเลย แล้วก็ทำเป็นรูปแบบใหม่ที่เราคิดไว้นะคะทุกคน อันนี้ก็เก็บเศษ อ่า หินอิฐบล็อกออกก่อนเลยนะคะ เก็บอิฐบล็อกแล้วก็เก็บเศษไม้ที่เราตอกไว้ระหว่างอิฐบล็อกออกนะคะทุกคน แล้วก็เคลียร์พื้นที่ตรงนี้เพื่อทำแปลงใหม่ค่ะ จะทำเป็นแปลงค้างด้วย แล้วก็เป็นแปลงที่คือพื้น เอ่อ แปลงที่ปลูกผัก แบบเตี้ยแล้วก็เป็นแบบสูงในแปลงเดียวกันให้แบบว่าดูสวยงามขึ้นค่ะทุกคน ช่วงหน้าฝนเป็นช่วงที่เอาใจผักยากมาก หอยทากก็เยอะ แมลงรบกวนเยอะเลยค่ะ แล้วก็แปลงตรงนี้ทั้งหมดของเราเป็น เอ่อ พื้นที่ที่ถมดินเหนียวห้ารสนะคะทุกคน ไม่มี ไม่มีดินปนเลย เป็นดินเหนียวเลย เดินไม่ได้นะคะ เดินได้เฉพาะตอนที่ฝนไม่ตกนะทุกคนนะ ฝนตกนี่คือหมดสิทธิ์เดินเลยค่ะ วันนี้ก็เลยต้องทำการทำใหม่ อันนี้เราใช้เป็นเหล็กนะคะ เพื่อกะขนาดก่อนนะว่าเราจะทำช่วงข้างบนหลังคาอย่างไรดี กะดูขนาดก่อนค่ะว่า อ่ะ กะแล้วก็ต้องวางลองลองวาง อ่า เป็นอิฐบล็อกนะคะทุกคน ว่าจะใช้แบบไหนดีกว้างยาวเท่าไหร่เนาะ เราจะใช้เหล็กนะคะ เป็นโครงสร้างยึดตรึงไว้ตรงนี้นะ เพราะว่าเหล็กเขาก็จะไม่หย่อนเหมือนไม้ที่เราใช้แต่ก่อนนะคะ มัดตรงขึงสามเสา เราทำเสาไว้แล้วนะคะทุกคน มัดให้เขาแข็งแรงเราจะได้เอาเหล็กวางตรงคานได้ค่ะทุกคนจะรับน้ำหนักได้ เราทำการมัดหลักนะคะ แล้วกะระยะไว้ เพื่อที่จะวางแปลนค่ะ วันนี้ทำทีละฝั่งนะคะ ทีละสองล็อกค่ะทุกคนจะได้ดูว่าจะทำแบบไหนต่อไปดี มัดแปลงเสร็จแล้วเราก็จะมาดูค่ะว่าจะรื้ออิฐบล็อกออกตรงไหน เริ่มเห็นเป็นรูปร่างแล้วค่ะ ด้านขวามือที่เราปักไม้ไว้ ตรงนี้จะใช้เป็น ค้างไม้เลื้อยด้านบนนะคะทุกคน เดี๋ยวเราก็จะก่ออิฐบล็อกนะคะ ยาวมาค่ะ เพื่อไล่ หาช่องนะคะว่าจะ ตรงไหนอะไรดี หาพลั่วมางัดก่อนนะคะทุกคน หาพลั่วมางัดเศษใบไม้ออกมาเติมนะคะ เศษใบไม้ที่ เป็นใบเพชรเจ็ดสี โพเจ็ดสีนะคะ ใบโพเจ็ดสีแล้วก็ใบไม้อื่นที่เรา ถางเก็บไว้แล้วนะคะ ใบข่อยเศษใบข่อยที่ตัดไว้ ก็เดี๋ยวเอามาถมใส่ใต้แปลงนี้เลยค่ะ เราจะงัดต้นพริกที่ในแปลงนี้เอามาปลูกด้านบนแปลงใหม่นะคะทุกคน เพื่อแปลงเก่าก็จะได้ทำเป็นทางเดินต่อไปนะคะ ระวังอิฐบล็อกสองชั้นนะคะทุกคน อิฐบล็อกสองชั้นเพื่อทำเป็นแปลงให้สูงขึ้น โกยเอาเศษหญ้าเศษใบไม้ที่หมักเก่าขึ้นไปทับถมด้วยนะคะ จะได้มีพื้นที่ในการ ทำเป็น ที่ทับถมให้กับต้นพืชที่เราย้ายขึ้นไปเนาะ จะได้เป็นอาหาร ให้พริกต่อไปค่ะ แล้วก็วางอิฐบล็อกต่อแปลงออกไปเรื่อยๆนะคะทุกคน จะได้ไม่เสียเวลา จะได้รู้ว่า จะทำตรงไหนต่อดี ระวังอิฐบล็อกสองชั้นนะคะทุกคน นี่ แบบนอนขวางสองชั้น หรือว่าใครอยากจะทำให้สูงก็คือแบบแนวตั้งก็ได้นะคะ แล้วแต่สะดวกเลยจ้า ตอนนี้ฝนกำลังใกล้จะตกนะคะทุกคน ไม่เราไม่รู้ว่าฝนจะลงมาตอนไหนนะ โอ้โห พูดยังไม่ทันจบฝนลงเม็ดแล้วค่ะทุกคน คงต้องระงับการอัดคลิปไว้ก่อนนะคะ ไว้อัดอีกทีก็คือตอน ฝนหยุดแล้วนะคะทุกคน เพราะว่าไม่มีหลังคาโรงเรือนเนาะ
ฝนตกแล้ว ต้องเก็บกล้องก่อนนะคะ เดี๋ยวจะมาอัปเดตให้ชมตอนที่เสร็จแล้วนะคะ ทุกคนเพราะว่าเรากำลัง Renovate ครั้งใหญ่
สังเกตได้ว่าใบไม้สดใหม่เลยนะคะ เราดึงออกมาจากต้นไม้ใหม่ๆเลย แล้วก็เอามาทับถม จะได้เพิ่มพื้นที่ในการวางด้วยนะคะ ทับข้างล่างเป็นหนึ่งชั้นสูง สูงประมาณสองข้อนิ้วไว้ก่อนเลยนะคะ มีเยอะใส่เยอะได้เลยจ้า แล้วก็เอาต้นพริกนะคะ ขึ้นมาทีละต้น เอามาปลูกด้านบน แล้วก็เอาเศษดินเศษใบไม้แห้งที่ติดกับรากเขาเดิม ขึ้นมาใส่นะคะ นี่ ทำแปลงขึ้นบนเลยจ้า ตรงนี้ปลูกพริกเสร็จเรียบร้อย ด้านล่างเป็นดินแฉะมาก เอาขึ้นมาตรงนี้ก็สวยดีนะคะ ด้านในนู้นก็เป็นส่วนของกระเจี๊ยบแล้วก็พริกอีกด้านหนึ่งค่ะ เดี๋ยวจะขยับ ขยับให้ใหญ่เท่ากันเนาะ สุดทางตรงนู้น เพื่อที่จะขยับให้พริกออกมาข้างนอกนะคะ ขยับพริกออกมาตรงที่เรายืนอยู่ พริกก็จะได้เป็นระดับไป เพราะว่าตอนนี้เอ่อกระเจี๊ยบแดงคือกินพื้นที่เยอะแล้ว เขาต้นฟูต้นใหญ่มาก แต่ยังไม่มีผลนะคะ เราก็ยังลุ้นอยู่ค่ะว่าจะได้กระเจี๊ยบฝักแดงหรือว่ากระเจี๊ยบดอกสีแดงๆที่เอาไว้ทำแยมนะคะทุกคน ยังแยกไม่ออกเลยว่าเป็นกระเจี๊ยบพันธุ์ไหน กินฝักหรือกินผลนะคะ
เสร็จแล้วค่ะสำหรับการ renovate วันนี้ก็เหลือแต่เอาอ่าขี้เถ้าเตาถ่านนะคะ มาใส่มาใส่ข้างบนนั้นนะคะ ทุกคนนี่เพื่อเป็นเพื่อทับหน้าดินไว้ก่อน เดี๋ยวค่อยไปเอาเศษหญ้าแห้งนะคะ มาวันหลังเนาะเอามาทับถมแล้วก็เศษดินนิดหน่อยค่ะ ส่วนตรงนี้ก็จะใส่หญ้าแห้งนะคะ แล้วก็จะขยับพริกออกมาปลูกข้างนอก ใส่หญ้าแห้งเยอะๆ แล้วก็ใส่ดินไปนะคะ เพื่อเป็นปุ๋ยเขานี่ค่ะ เละมากตรงนี้คือทุกคนเป็นขี้โคลนเลย ต้องเอาหินลงมาก่อนนะคะ แล้วก็ค่อยใช้เป็นอ่าอิฐบล็อกวางเป็นทางเดินเนาะเพราะว่าเดินไม่ได้เลยค่ะตรงนี้ ปรับสวนค่ะทุกคน ปรับให้สวนแบบดูดีขึ้นนี่ เดี๋ยวเราดูตอนสำเร็จแล้วนะคะ
คลิปนี้ก็จะขอลาไปก่อนนะคะทุกคนขอบคุณที่รับชมกันมานะคะ
จะพยายามทำใหม่เปลี่ยนแปลงใหม่ค่ะทุกคน ภาพเก่าไม่มีแล้วค่ะ
ขอบคุณ ค่ะ
รื้อออกหมดเลยนะคะวันนี้
ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะทุกคน
ขยับแล้วก็เอาไปใส่ไว้ทางนู้นไว้หมดเลยนะคะ
สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ อัปเดตสวนน้อยๆของเรานะคะ
และทำแปลงสูงด้วยแปลงเตี้ยด้วย
ก็คงจะทำแบบนี้ไปถาวรเลยค่ะทุกคน